สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <coughs> ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ดันคอมเมนต์ขึ้นมาค่ะ ใครที่รอลาวพัฒนาวันนี้นะคะ บอกเลยว่าปังแน่นอนแม่ ใครรอลาววันนี้ปังแน่นอนจ้ะใครที่รอน้องลาวตำลาวนะ ใครที่รอน้องราลาวตำลาววันนี้นะ มีไหม ผู้ใดถาพิมพ์ถาเด้อใครรอพิมพ์รอนะคะ บอกตลอดนะ เวลาดูไลฟ์สดหนูให้ดันคอมเมนต์ เวลาดูไลฟ์สดหนูให้ดันคอมเมนต์ขึ้นมานะคะ กดไลค์กดแชร์ กดเพิ่มเพื่อนได้ยังไงก็ได้นะ กดเพิ่มเพื่อนยังไงได้คือได้ค่ะ ใครที่รอดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่ารอขึ้นมา ผู้ใดมีกลุ่มแชร์กลุ่มค่ะ ผู้ใดมีกลุ่มแชร์กลุ่มผู้ใดบ่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซเจ้าของ พิมพ์คำว่ารอดันคำว่ารอขึ้นมาได้เลยแม่ กดไลค์หรือยัง กดแชร์หรือยัง ลาว พัฒนา งวดที่แล้ว64นะคะ งวดที่แล้ว64บอกเลย บอกเลย งวดที่แล้ว64จ้ะ เขามาแล้วกดไลค์ให้หนูแน่กดแชร์ให้หนูแน่ดันคอมเมนต์ขึ้นมาแน่ค่ะ พิมพ์คำว่ารอ ดันคำว่ารอขึ้นมา ขอบคุณค่ะ พี่วารินขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวจะลองดันคอมเมนต์ขึ้นมาก่อนว่าเฮ้ยเราดันคอมเมนต์ได้หรือเปล่า ถ้าเราดันคอมเมนต์ได้พิมพ์ได้คนอื่นต้องพิมพ์ได้สิเนาะถ้าหนูดันคอมเมนต์ได้พิมพ์ได้คนอื่นก็ต้องพิมพ์ได้สิใช่ไหม อยู่ที่ว่าใครจะดันคอมเมนต์หรือเปล่านะ อยู่ที่ใครใครจะตามหรือไม่แค่นั้นเองค่ะ ไม่สามารถบังคับใครได้เด้องวดที่แล้ว64ค่ะตัวเน้นเลย งวดที่แล้ว64 46ตัวเน้นเลยนะคะ ที่จริงจะเข้าบนล่างแหละที่จริงคำนวณได้6กับ9ที่จริงคำนวณได้6กับ9คุยกันไปคุยกันมาลืมค่ะพี่น้องค่ะคอยกระงึดคักนะคะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีงานเนาะเราก็เลยแบบว่ามันก็เลยแบบว่า error นิดนึงนะคะ สมอง error นิดนึงค่ะนะจ๊ะกดแชร์หรือยังกดแชร์หรือยังผู้ใดมีกลุ่มแชร์กลุ่มค่ะผู้ใดมีกลุ่มแชร์กลุ่มผู้ใดบ่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซเจ้าของเด้อ80คนเก่า80คนนี่ล่ะคนเบิ่งเท่าไหร่หนูเอาเท่านั้นค่ะพี่จ๋าคนดูแค่ไหนได้แค่ไหนหนูเอาแค่นั้นนะพี่ คนดูได้แค่ไหนหนูเอาแค่นั้นนะคะ แนะนำนะพี่นะ แนะนำนะคะ พี่เวลาดูไลฟ์สดของหนูดันคอมเมนต์ของให้หนูเลยนะคะ กดไลค์ให้หนูกดแชร์ให้หนูดันคอมเมนต์ขึ้นมานะคะคอมเมนต์อาจจะช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาเราพิมพ์ไว้อะดันคอมเมนต์ขึ้นมาไว้ก่อนเลยนะคะ แชร์แล้วขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะคำนวณลาวพัฒนาให้ก่อนนะพี่เผื่อแบบว่าเผื่อบ่มีเวลามาไลฟ์สดอะไรอย่างนี้เผื่อติดธุระก็จะคำนวณให้ก่อนนะจ๊ะจะคำนวณให้ก่อนเลยนะณบัดนาวจะคำนวณให้ก่อนเลยค่ะนะใครรอพิมพ์รอ อยากจะฟาดบนล่างมากๆแม่ อยากจะฟาดบนล่างมากๆเลยนะคะ สวัสดี100ท่านจ้า ให้บริหารสร้างเขาเถอะหนูก็ว่าหนูก็น่าจะมีคนรอหนูอยู่บ้างนะคะแชร์แล้วจ้าพี่กนกวันขอบคุณมากเลยค่ะพี่จ๋าพี่กนกวันขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ขอฟาดลาวเน้นๆเอาเลขน้อยๆเนาะนะหนูเน้นเลขน้อยแต่เข้านะจ๊ะผลลาวย้อนหลังหนูเน้นเลขน้อยแต่เข้านะเอาไปฟาดไว้ก่อนเผื่อแบบว่าเอ้ยพี่ชมค่ะเผื่อไม่มีเวลามาไลฟ์สดเผื่อติดทุลงทุละเด้อันนี้คำว่าเผื่อนะเผื่อไปติดทุลงทุละศุกร์พุธจันทร์ ศุกร์พุธจันทร์วันศุกร์ อันนี้7212คำนวณให้แป๊บเดียวพี่37บวกลบ บวกลบบวกลบ0บวกลบเฮ้ย ลบบวกลบบวก ลบบวกลบ ฮะ2,300พอแก้เราอะ อ่ะแม่สวัสดี136ท่านจ้าสวัสดี136ท่านสวัสดีค่ะแชร์เลยค่ะแชร์เลยเดี๋ยวคำนวณให้ตอนนี้แหละ คำนวณให้ตอนนี้แหละงวดที่แล้วออก4669งวดที่แล้วได้คำนวณได้6กับ9มา69ขอเวลาคำนวณแป๊บเดียวงวดนี้ได้เด่น550เหรอ อันนี้ลบอันนี้บวก8 5หนูเรียกฝันเด้อสวัสดี150ท่านค่ะเดี๋ยวคำนวณให้แป๊บเดียวมันออก3 2 3 3 2 3 7 2 3 7 3 7 7 7 8 9 10 15 12 10 7 6 3 1 7มันออกอะไร มันออก64เนาะโอเครู้เรื่องโอเครู้เรื่องงวดนี้4669 46 6 9 6 6 9 6 9 9 2 3ไม่มา7 7 6งวดนี้ชอบ5นะคะทุกคนค่ะงวดนี้ชอบ5นะจ๊ะ9 6 2 12 2 12 13 14 15 16 16 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25 2 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 9 15 9อันนี้เป็น7อันนี้เป็น3อันนี้เป็น6อันนี้เป็น9อ่ะสวัสดี160ท่าน ลาวพัฒนางวดนี้เด่นๆหลักๆเลยนะคะเด่นๆหลักๆเลยนะคะเด่นๆหลักๆเลยนะคะเด่นๆหลักๆก็คืออันนี้เด่น3เด่น3 3มา3มาที่2 7 2 7ไม่มา3 9 3 9 3 7 6เด่น7ค่ะทุกคนค่ะใครอยากได้เม็ดเดียวมีไหม ใครอยากได้เม็ดเดียวใครอยากได้เม็ดเดียวใครอยากได้เม็ดเดียวมีไหมคะ ใครอยากได้เม็ดเดียวมีไหมคะพี่ตัวนี้37ใครอยากได้เม็ดเดียวพิมพ์เม็ดเดียวขึ้นมา กดเลขหนึ่งก็ได้ค่ะใครอยากได้เม็ดเดียวกดเลขหนึ่งมาใครอยากได้เม็ดเดียวแนะนำให้กดเลขหนึ่งมาหน่อยจ้า ใครอยากได้เม็ดเดียวกดเลขหนึ่งดันเลขหนึ่งขึ้นมาหน่อยนะคะถ้าไม่อยากได้แสดงว่าไม่มีใครตามนะจ๊ะถ้าไม่มีคนพิมพ์ไม่มีคนคอมเมนต์นะคะฝันค่ะพี่เรียกฝันเดี๋ยวหนูลงให้เลยนะคะหนูฝันว่าฮานอยนะหนูฝันว่าเลขฮานอยออก ใครที่อยากได้เม็ดเดียวรบกวนกดเลขหนึ่งดันเลขหนึ่งมาอันนี้นางกำลังนำคำนวณให้เด้อพี่จ๋าไม่ได้มีอะไรมากมายนะจ๊ะคำนวณให้นะคะคำนวณให้อยู่ กำลังคำนวณให้สวัสดี170ท่านอ่ะฟังหนูดีๆนะใครอยากได้แนวทางของหนูช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์และดันคอมเมนต์ขึ้นมานะคะสวัสดีทุกคนนะคะ170ท่านตรงนี้นะคะหวังว่าทุกคนตรงนี้นะคะหวังว่าทุกคนตรงนี้จะช่วยกันนะหวังว่าทุกคนตรงนี้จะช่วยกันนะคะช่วยกันนะคะช่วยกันนะ ช่วยกันดันคอมเมนต์ขึ้นมาช่วยกันตรงนี้เลยนะคะหนูอยากจะบอกนะพี่อยากจะบอกว่าคนดูอ่ะมีน้ำจิตน้ำใจให้หนูหน่อยสักนิดนึงนะคะเสียงชัดเจนมากค่ะขอบคุณค่ะพี่จ๋าขอบคุณค่ะ หนูคำนวณให้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 8 8 9 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วันนี้ได้เด่น9เด่น8แสดงว่าเลขยังจะติด9อยู่นะหนูคิดว่าเลขยังจะติด9อยู่ หนูแสดงว่าเลขยังจะติด9อยู่นะคะอันนี้มันออก6 3จันทร์พุธศุกร์ ศุกร์พุธจันทร์9 3 3 9ศุกร์พุธจันทร์6 7 9 3 7 6อันนี้93มา96 7 6พี่น้องคะหนูอยากจะให้เลขตัวหนึ่งเด้อพี่น้องหนูอยากจะให้เลขตัวหนึ่งนะคะหนูอยากจะให้เลขหนึ่งตัวแม่ชมลงรัฐบาลวันไหนคะลงให้แล้วค่ะห้อง VIP ค่ะห้อง VIP ลงให้แล้วเรียบร้อยค่ะห้อง VIP เขาสมัครสมาชิกนะคะส่วนของฟรีน่าจะลงวันที่15ค่ะของฟรีนะใครที่รอของฟรีน่าจะลงให้วันที่15เนาะ <laughs> งวดนี้บอกเลยว่าเสียตังค่ะบอกแล้วว่าเสียตังค์แน่นอนนะคะเพราะว่าให้ฟรีมาหลายงวดแล้วให้ฟรีมาเป็นปี2ปี3ปีแล้วค่ะพี่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ เวลาให้ค่าห้องฟรีกดออกไป100คนค่ะเมื่อวานนี้กดออก100คนหนูถามเนี่ยเอาอะไรคะ กดคนกดออก100คนพี่หนูถามเนี่ยจ้ะหนูให้เขาแบบบ่ได้เก็บเงินจักบาทยังมากดออกอยู่พี่น้อง ให้เข้าฟรีก็กดออกกันสนั่นหวั่นไหวทีนี้ก็เลยเก็บตังค์แล้วค่ะพี่นะคะรัฐบาลได้เสียเงินเนาะอ่ะพร้อมยังพี่เดี๋ยวหนูปล่อยหน้าไลฟ์สดตรงนี้เลยนะเพราะว่าหนูต้องรีบนะคะหนูต้องไปทำโรงทานนะหนูต้องไปทำโรงทานนะพี่สวัสดี200ท่าน อยากได้ไว้บอแนวทางของหนูอยากได้บออยากได้เร็วไหมใครอยากได้แนวทางของหนูแบบเร็วๆเลยพี่อมขาขอเร็วๆหน่อยมีบอผู้ใดอยากได้แนวทางของหนูแบบเร็วๆมีบออยากได้เร็วค่ะอยากได้ไวค่ะอยากได้ก่อนเพื่อนฟังหนูนะอยากได้ไหมแต่มันจะมีน้อยนักน้อยหนาแบบจะมีน้อยคนมากที่จะตามเนาะพี่น้อยจะมีน้อยคนมากที่จะตามนะคะเพราะฉะนั้นพี่นะคะหนูบอกว่าหนูบอกเลยนะตรงนี้นะรัฐบาลหนูให้เสียตังค่าสมัครสมาชิกค่ะเข้าเท่าไหร่2งวด499บาทค่ะพี่อรนุชขาเมื่อคืนฝันว่าโทรศัพท์ไอ หนูให้เขา2งวดนะหนูให้2งวด499บาทหนูไม่ได้บังคับเพราะว่านะคะหนูซื้อแล้วนะคะลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่หนูซื้อนะคะพี่นะคะพี่ดูนะถ้าหนูไม่ซื้อนะคะเพราะว่าเป็นเลขของน้องไทเกอร์นะชุด5ใบทั้งหมดเลยแม่ชุด5ใบทั้งหมดเลยค่ะชุด5ใบทั้งหมดเลยไทเกอร์จับแล้วปิงปอง ไทเกอร์จับเป็นงวดที่3ค่ะหนูลงเลขไทเกอร์เลขไทเกอร์ทุกงวดเลยค่ะ2งวดติดคือเลขน้องไทเกอร์ค่ะ2งวดติดคือเลขน้องไทเกอร์หนูบอกแล้วนะหนูให้ฟรีมาเยอะแล้วอะไรที่หนูให้สมัครหนูก็ให้สมัครค่ะนะคะ เวลาอะไรที่หนูให้สมัครหนูก็ให้สมัครค่ะนะคะพี่หนูบอกเลยว่าหนูให้แบบหนูให้เยอะแล้วอ่ะพี่หนูให้ฟรีมาเยอะแล้วอันไหนที่ให้กลุ่มฟรีกลุ่มนี้คือกลุ่มฟรีแต่ถ้าใครอยากได้รัฐบาล2งวดแนะนำให้สมัครสมาชิกนะมีใครอยากสมัครสมาชิกก็แจ้งนะทักเพจได้เลยพี่จ๋าเดี๋ยวหนูจะไลฟ์สดอีกหนึ่งรอบสำหรับคนที่อยากสมัครสมาชิกรัฐบาลหนูปล่อยแล้วเรียบร้อยค่ะถ้าหนูไม่ปล่อยหนูไม่ซื้อลอตเตอรี่นะถ้าหนูไม่ขอหนูบอกห่วงงวดนี้จะมาบอนะคะไทเกอร์จับแบบว่าไทเกอร์จับปิงปองแบบว่าจับได้เลขตัวเดิมซ้ำๆ3 ถึง 4 รอบ3 ถึง 4 รอบจับได้เลขตัวเดิมแม่ก็จัดไปเลยค่ะมาไม่มาหนูไม่รู้เพราะว่าหนูซื้อเลขลูกอยู่แล้วนะคะงวดที่แล้ว70ก็ยังไม่ได้ไปขึ้นเงินนะงวดที่แล้ว70สมัครคือได้ตลอดใช่ไหมคะได้2งวดค่ะพี่วิราพรจ๋าได้2งวดค่ะพี่จ๋าได้2งวดจ้านะจ๊ะแนะนำนะพี่ใครที่แบบว่าไม่อยากเสียเงินนะคะไม่อยากเสียเงินไม่อยากเสียเงินน่ะถ้าได้หนูลงให้วันที่15 10 10 15 ลงให้วันที่ 15หนูลงให้ แต่ถ้าใครที่สมัครสมาชิกแล้วได้แล้วเรียบร้อย ได้แล้วเหลือแค่เม็ดเดียวเหลือแค่หนูฟันขาดเม็ดเดียวงวดที่แล้วหนูฟันขาดเม็ดเดียว07ค่ะพี่จ๋านะคะอยากเข้ากลุ่มสมัครสมาชิกต้องทำไงพี่อรพินเดี๋ยวจะไลฟ์สดอีกหนึ่งรอบนะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้อีกหนึ่งรอบสำหรับคนที่อยากสมัครสมาชิกจริงๆใครที่อยากสมัครสมาชิก หรือว่าพี่เลื่อนดูเพจหนูได้นะคะมีเพจมีโพสต์นี้นะเดี๋ยวให้ดูโพสต์ค่ะพี่เลื่อนดูหน้าเพจได้นะมีโพสต์รูปน้องไทเกอร์อ่ะใครที่จะสมัครสมาชิกพี่ดูนะอ่ะฟังค่ะใครที่จะสมัครสมาชิกพี่เลื่อนดูหาโพสต์นี้นะโพสต์นี้นะพี่นี่ค่ะให้สมัครสมาชิกอยู่นี้นะใครที่จะสมัครสมาชิกพี่เลื่อนหาหน้าเพจหนูเป็นรูปน้องไทเกอร์นะเป็นรูปน้องไทเกอร์นะคะไม่ได้บังคับนะคะอยากสมัครสมาชิกพี่กดตรงนี้นะคะกดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยมันจะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะไม่ได้บังคับใครใครอยากตามก็ได้ไม่ตามก็ไม่เป็นไรพี่นะคะคนสมัครมาแล้ว 40-50 คนนี่แหละโดยประมาณคนที่เขาอยากสมัครเขาอยากเสียเงิน <laughs> ส่วนนะคะส่วนคนที่อยากได้ของฟรีนะส่วนคนที่อยากได้ของฟรีพี่เห็นลิงก์ที่หนูปักมุดไหบอตรงนี้ตอบหนูได้เด้อนะใครที่อยากได้รัฐบาลด่วนก่อนใครก็สมัครสมาชิกส่วนใครที่อยากได้ของฟรีพี่เห็นลิงก์ไหมคะใครเห็นพิมพ์เห็นให้หนูหน่อยใครเห็นพิมพ์เห็นให้หนูหน่อยค่ะฮานอยเข้าทุกวันย้ำว่าทุกวันวันนี้หนูจะฟาดสัก2รอบนะน้องนอยตำนอยวันนี้หนูจะฟาดสัก2รอบใครที่เข้าได้แล้วนะคะใครที่กดได้แล้วใครที่เห็นบอกเห็นพิมพ์เห็นให้หนูหน่อย200 300คนพิมพ์ดันคอมเมนต์ให้หนูเร็วให้แน่เด้อใครตามก็ได้ไม่ตามก็ไม่เป็นไรค่ะกดเพิ่มเพื่อนได้แล้วส่งสติกเกอร์เข้าไปถ้าพี่ไม่ส่งสติกเกอร์เข้าไปรู้ไหมถ้าพี่ไม่ส่งสติกเกอร์ขึ้นไปพี่จะไม่ได้แนวทางนะคะย้ำว่าพี่จะไม่ได้แนวทาง379หนูบอกแล้วนะพี่ โอเคเนาะนะคะ พี่จะไม่ได้แนวทางของหนูหนูย้ำว่าฮานอยหนูเข้าทุกวันลาวงวดนี้นะคะนับหนึ่งใหม่จะเป็นงวดที่3ลาวงวดนี้จะเป็นงวดที่3ไหมลาวงวดนี้หนูจะเข้างวดที่3ไหมหนูเริ่มนับหนึ่งใหม่ตลอดค่ะพี่คะแนวทางของหนูมีเข้ามีหลุดจ้ะนะคะแนวทางของหนูมีเข้ามีหลุดนะพี่ชอบตามไม่ชอบผ่านใครอยากได้ของฟรีกดเข้าไปรอส่วนใครอยากเสียเงินสมัครสมาชิกลงให้แล้วเรียบร้อยไม่ได้ซีเรียสค่ะใครจะตามก็ได้ไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะคะ2งวดให้499 บาทเนาะโอเคไหม เห็นค่ะกดเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้าไปได้เลยพี่จ๋านะคะกดเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้าไป กดเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้าไปได้เลยยังไม่เห็นเลยค่ะลองดูใหม่นะคะตัวที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ต้องซื้อต้อง
น้ำส้มไหมล่ะ
ฮะ
น้ำส้ม
อีกเท่าไหร่นะ750ป่ะ
อืม ค่าตัวผมไม่คิดตัวคำใส่
ฮะ
ค่าของเขาไม่ได้คิด
บอกเขาบอกว่าอีก750บาท
จักแล้วเขาเอามาเขาโทรมาเมื่อกี้
เอาถือไว้ก่อนสัก800เอา ยังไม่เห็นเลยค่ะโอเคพี่น้อง ลอตเตอรี่70ก็ยังไม่ได้ไปขึ้นเงิน อันนี้ไปฟาดมาแล้วนะแม่ไปฟาดมาแล้วแม่ไปเก็บมาแล้วนะคะชุด5ใบประมาณ พี่ดูเอานะว่าหนูซื้อชุด5ใบกี่ตัว พี่ดูเอานะ ว่าหนูซื้อชุด5ใบกี่ชุดพี่ดูเอานะอันนี้เป็นเลขของไทเกอร์ทั้งหมดเลย เป็นเลขของไทเกอร์ทั้งหมดเลยเนาะโอเคค่ะคนเบิ่งลอย200คันมุ้ยไผ่ดันคอมเมนต์หนูขออนุญาตลงจากไลฟ์สดนะพี่นะหนูขออนุญาตลงจากไลฟ์สดนะใครอยากได้แนวทางฮานอยใครอยากได้แนวทางลาวหุ้นทุกหุ้นนะคะกดเพิ่มเพื่อนทักหาแอดมินนะคะ นะคะกดเพิ่มเพื่อนทักหาแอดมินแล้วก็ขอแนวทางไปชมได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่จากคนดู200คนคอมเมนต์ไม่ขึ้นคือคอมเมนต์ไม่มีนั่นเองนะคะคนไม่คอมเมนต์นั่นเองค่ะคนเบิงบอกคอมเมนต์หนูอยากให้คนแบบว่าดูไลฟ์สดแล้วพิมพ์ไปด้วยดันคอมเมนต์ขึ้นมาแบบรวดเร็วนิดนึงอยากให้ช่วยกันดันคอมเมนต์นึงแต่ว่าคนดูไม่ดันนะคะไม่ได้บังคับใครให้ตามไม่ได้บังคับใครให้ดูหรือบังคับให้ไม่ได้บังคับใครให้สมัครสมาชิกนะคะแต่ถ้าใครอยากได้ก่อนก็แนะนำให้สมัครสมาชิกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ